หัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ
เอาไหม เอาเอาไหมให้ถูก
ค่ะ หนองนานะคะนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานบริเวณด้านหน้าเจ้าอี้ที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ค่ะ
ใช่แล้วครับผมวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากภาคีเครือ
การพัฒนาจำนวน สิบสาม แปลง อำเภอวัดสิงห์ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน สู่ครัวเรือนโดยรอบศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์กับเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอวัดสิงห์ร่วมกันพัฒนาศูนย์เรียนรู้
ท้องถิ่นหายากนะครับ ส่วนแปลงนี้มันจะเป็นรูปตัวแอนเข้าเข้าโครงการ
นาท และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาวันนี้เป็นแปลงศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาของร้อยตำรวจพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมเอามื้อสามัคคีเวทีหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอวัดสิงห์ เครือข่ายโคกหนองนาจากทั้ง แปด อำเภอ เครือข่ายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่ไปสู่การปฏิบัติ สาม เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาพื้นที่ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ
เรียนท่านพนักงานจังหวัดชัยนาทท่านนายอำเภอวัดสิงห์ประธานเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดชัยนาทครับ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอวัดสิงห์และก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจการเอามื้อสามัคคีเวียงและหลักทฤษฎีใหม่ สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต อย่างเป็นขั้นตอนของการพัฒนา มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทุกครัวเรือน พัฒนาสามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข มีอาชีพสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและชุมชน อย่างมั่นคงและยั่งยืน สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชน มีไปไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุประสงค์ทุกประการนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ไปไป รับท่านองคมนตรี ที่หนองโมงนะครับ แล้วก็ไปดูที่สระสี่ร้อยไร่ลุก ก็ไปฟ้องฟ้องท่านองคมนตรีกับผู้ว่าบอกว่ามันล้นตลาด ผู้ว่าก็หันมาทางผม
ท่านที่สามคุณบ้านหมู่ที่สองครับ
ไม่เห็นต้นไม้ ต้นไม้ต้นเล็ก
อ่าเป็นพันไม้ที่เครือข่ายโคกหนองนาครับและทางพัฒนาการชุมชนนะครับ บุตรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองครับ ที่แก่แล้วนะครับผม
ค่ะช่างภาพเก็บภาพหมดไหมคะ อ่าหมดนะคะ ภาพที่สอง action ขอเป็นยกมือแสดงพลังกำหมัดเลยค่ะนี่นำต้นไม้ของที่เราได้รับการแบ่งปันไปปลูก
กล้องนะคะ
ภาพที่สองกดไลค์ค่ะ ภาพที่สามแสดงพลังค่ะ เย้ โอเคค่ะ รับเกียรติจากท่านนายอำเภอวัดสิงห์ด้วยนะคะ ได้ปลูกต้นรวงพืชพื้น
ตามเข้ามา
อ๋อเนี่ยนี่อ่ะ อ่านั่นได้ได้
ท่านพัฒนาที่ดิน มาท่านมา
ท่านได้เพิ่มมา เพื่อนหน่อย ไหนครับตรงนี้ใส่ให้ไหม
ประจำพระองค์นะครับผมซึ่งท่านบอกว่าเป็นต้นที่ให้แข็งให้ความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนนะครับต่อสภาพอากาศต่างๆนะครับ
ค่ะซึ่งปุ๋ย
โอเค เอามา
นะคะเป็นปุ๋ยของ
ร้อยสิบต้นไม้ประจำพระองค์
ใช่แต่ว่าสมุนไพรที่รักก็มีนะคะ
อ่ะถุงนี้ด้วย
วิทยาวราวัฒน์นะครับแล้วก็ท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านพัฒนาการอำเภอทุกๆอำเภอเลยนะครับรวมถึงท่านผอ.กลุ่มงานนะครับผมที่ให้ความเมตตามาร่วมนะครับในวันนี้
ท่านนายอำเภอวัดสิงห์แล้วนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่สามนะคะ กิจกรรมแซนด์วิชปลานะคะวันนี้เรามีทั้งหมดเจ็ดกิจกรรมด้วยกัน
แซนด์วิชปลานะครับ
ไอ้ตัวเนี้ยถ้าน้ำไม่สะอาดมันไม่มี
อ่านี่เลยนะครับท่านก็ท่านบอกว่าให้
น้ำไม่สะอาดนะมันไม่เกิด ใช่
วันนี้ก็ผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิค่ะ
อันนี้คืออะไรครับพี่
จมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ๋อจมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับตัวนี้นะครับ
ผลิตนะคะ
ที่กาแฟ
ครับ แต่ แต่ไอเนี่ยมันมันไม่เพราะเรามีเฉพาะหน้าหน้า
ทางต้ม แต่แน่นอนใช่ใส่น้ำส้มอร่อยมากจมูก
วันที่ไปจังหวัดเคลื่อนที่ ก็แม่เอาไป
แดงหวานกว่า
นายนายนายออก
ใช่ไหม
นะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ครับได้รับการสนับสนุนจาก
มาจากวังน้ำขาวเห็นไหมถ้าถ้าออกมาจะอยู่ฝั่งซ้าย
เห็นละเห็นละ
สวนใหญ่
นะครับในเรื่องของ
เออเออ อันนั้นน่ะฝนใช่ไหม
ๆอ่า
เค้ก
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละอัน
คนละเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเด้อประชุมกรมการจังหวัด
ผลิตภัณฑ์หลายอย่างน่าน่าชิมมากเลยค่ะน้องต้อมไม่ว่าจะเป็นผลสดนะคะ
เอาไปขาย
หรือแปรรูปเป็นเค้กก็ดี
วันวันจังหวัดเคลื่อนที่นี่เร็วๆนี้เดี๋ยวนายได้หมื่นกว่าบาท
หรือจะเป็นน้ำอินทผลัมใช่ไหม
อย่าอย่าอย่าลืม
มาจากกัญชาเลยนะครับ
วันนี้ ไปไปช่วยเขาในครัวเสร็จแล้วต้มผักอะไรลวกเสร็จ
เดี๋ยวต่อไปเราต้องคิด
อยู่ที่ไหนอยู่
คิดในเรื่องของการ
เมื่อวานนี่อยู่ไหน
เมื่อวานเมื่อวานนกมาอยู่วัดสิงห์อยู่กับลุงตู่
แปรรูปด้วยนะ
ได้ถ่ายรูปป่ะ
ไม่ลุกไม่ไหว
ใช้ได้
เดินไม่ไหว
ได้ครับ ใช่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้พยายามที่จะทอด
แกงอองตอง
เข้าลูกแปลงอะไรนะสับปะรดอยู่
ทุกวันเพิ่นว่า
ทุกวันทุกวัน
ฟันฟึบน้องแอมกินสับปะรด
เออ
ตอนนี้ก็ทำหลายอย่างครับ
ตรงนี้ก่อน ไม่สดก็คือ
เนี่ย
คุณนายก็น่า
ใช่
ผลไม้ในท้องถิ่น
ของน่าเป็นสับปะรดสายพันธุ์ที่พัฒนา
เขาเขาไปไกลแล้ว
ครับต่างประเทศ
แดงไปเลยนะคะ
เขาไปไกลแล้ว
กำลังดำเนินการอยู่
ถ้าบอกว่าของพี่นุชไม่สดเนี่ยคือเรา
กำลังดำเนินการอยู่
วันนั้นไม่น่าเชื่อ
ต้องปลูกเอง ใช่
นะครับแล้วควบคุมความหวานนะครับให้พอดีนะครับผม
อะไรนะ ตำส้มตำ ตำตำกระท้อน
ควบคุมแอลกอฮอล์ไม่ได้
แต่สีให้มันบาด
โดยมีหัวหน้าสาวเป็นผู้นำ
มันบาป
มันคมมากเลยอ่ะ
ทีม
ใช่แล้วผมบอกว่าท่านผู้ว่าเนี่ยจะมีป้ายบอกเลยว่าอันนี้ของจังหวัดอะไรนี่ของจังหวัดอะไร
วันนั้น
พอสองปีผ่านไป
วันนั้นคิดว่า
เป็นสีเป็นสีน้ำตาลที่โคลนอะไรพวกนี้ครับหรือว่าน้ำที่เน่าเสียนะครับสามารถนำตัวของแซนด์วิชปลานะครับเอาไปใช้ใน อันนี้นะครับก็คือเป็นทำทั้งหมดนะครับ
ตอมะขวิดครับ
อ๋อ
อ่าอันเนี้ยคือที่ขุดมาเนี่ย
เป็นต้นมะขวิด
เพื่อเพื่อที่จะมะนาวเนี่ยมะนาวพืชตระกูลส้มต่างๆเนี่ยมะนาวส้มส้มโอส้มนะครับ ผมจะใช้เสียบข้าง อันนี้มันจะเป็นทุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่กลัวแล้งไม่กลัวแล้งครับ
ไม่กลัวแล้ง เพราะเราได้สายพันธุ์
อย่างนี้หน้าหน้าแรง
นะครับในการใช้พวก
แล้วก็ที่น้ำหมักมะกรูดหมักเป็นปีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนนะครับที่ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เอามาผสม
ลดรายจ่ายในครัวเรือนได้นะคะเราสามารถ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพ
ทำเองโดยมีสาวเป็นคนดูแล
แบบว่าถ้าทำเข้มข้นอ่ะใส่เกลือเกลือแปดขีด
หน้านี้เราซื้อมาถุงเท่าไหร่
ถุงถ้าซื้อร้านอย่างวัดสิงห์ถุงละร้อย
อย่างนี้กี่ขีดคะ
สองขีดค่ะ
สองขีดเท่ากับสี่ถุง
สี่ถุงค่ะ
ใช่ใช่ถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณที่เราต้องไปซื้อ
แล้วก็
ตามห้างสรรพสินค้าแล้ว
จะใช้น้ำประมาณสิบลิตร
นะใช้น้ำสิบลิตรนะครับ
ชุดหนึ่งอ่ะ สิบลิตรค่ะ
วิธีการคนนะเขามีสูตรด้วยต้องคนไปทิศทางเดียวกันนะครับจนกว่าตัว
เกลือ
สารละลายนะครับทั้ง
แล้ว
ต้มสุกแล้ว
ต้มสุกแล้ว
อืม
ต้มสุกแล้วก็กรอง
ทีนี้เราเอาลงเยอะไหม
ต้องค่อยๆคนไปเรื่อยๆถ้าคนทีเดียวมัน
นี่ สุด อ๋อไปเรื่อยๆเป็นก้อน
ถ้าเติมทีเดียวมันเป็นก้อนๆ ละลายยาก
นี่ไงใจร้อนใจร้อน
ๆโอเค
ก็
อ๋อ
แต่แพ็กเกจก็เริ่มสำคัญนะ
ทยอยเติมน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
ใช่แล้ว
แยกให้ได้ระหว่างน้ำอ้อย
ครับ
กับน้ำยาล้างจาน
<laughs>
เริ่มมาแล้วเริ่มได้
บางครั้งอันไปหมู่บ้านนั้นชาวบ้านเอาน้ำยาล้างจานฝาก
ใส่น้ำแข็งเลย
เออ
หัวหน้าเอามาที่สำนักงานค่ะลูกน้อง
เออ
นะแจกให้กับทุกท่านได้กินเลยนะครับถ้าเกิดว่าติดใจที่รสชาตินะครับก็
อันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่ไหลบัวเนี่ยไหลบัวมันต้องเป็นแบบอยู่
อันนี้สายอันนี้สาย
สายสายไหลมันต้องอยู่
ไม่ค่ะนี่เขารวมเขาจะใส่มะสังด้วยครับผม
อืม
อันนี้จะเป็นมะสัง
มาสั่งเขาทำได้
มะสังต้น
แกงบัวแกงไหลบัว
ถ้าตำส้มตำนะตำส้มตำไหลบัวอย่างเงี้ยนะ
เอาเลย
ฮะ
ให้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 ไปบ้าน
เราใส่มะละกอด้วย
แสดงว่าตวงมาแล้วท่าน
อ๋อ
แม่แม่ตวงมาแล้ว
แล้วก็ใส่วัตถุดิบนะครับในพื้นถิ่นก็คือมะสัง นะครับ
ค่อยค่อยๆ เมื่อกี้
นายต้องใจเย็นๆนะคะ
นายนายอย่าคนน้ำแรงเลยเด้อ เพราะใช่จ้ะ จ้ะ
ต้องรอให้เดือดนะ
แม่ค่อยค่อยบอกนะ
ครับ
เอาพอหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเค็มหรือไม่เค็มก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
หนึ่ง
สามทัพพี
สองอ่ะ
ตาปลาหมึก
น้อยไปป่ะ
จะเค็มหน่อย
พอไหมแม่
ใช้ความเปรี้ยวหวานนะครับของน้ำมะขามเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อนลืมคน
เปรี้ยวนะครับ
นั่นมันน้ำยาล้างจาน
ต้องคนไปทิศทางเดียวกัน
กระเด็นใส่เสื้ออะไรนะ
ยอดเลยนะ สายบัวนะครับสายบัวนะ ห้ามสุก
เอาเอาเอาไหลก่อนใช่ไหมมะละกอที่หลังใช่ไหม
หรือ
อ๋อลวกแล้ว
อ๋อลวกมาแล้วนะ
แล้วก็ที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เราจะแจ้งผ่านเพจของนาวัดศรี